บ้านด่าพระว่าไอ้พวกกินฟรี แต่พระพุทธเจ้าพูดแค่ประโยคเดียว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชาวบ้านไม่ค่อยชอบพระ เพราะคิดว่าพระเป็นพวกไม่ทำงาน คอยแต่เดินบิณฑบาตกินฟรี ทุกเช้าเมื่อพระเดินผ่าน ชาวบ้านจะซุบซิบกันบางคนพูดเสียงดังแกล้งให้ได้ยิน นั่นไงไอ้พวกขี้เกียจมาแล้วไม่ยอมทำงาน แต่ชอบมาขออาหารคนอื่นกิน ให้ข้าวไปก็เท่านั้น ไม่เห็นจะช่วยอะไรได้ ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย พวกท่านแข็งแรงทำไมไม่ไปทำนาทำไร่ทำสวนทำนั่นทำนี่บ้าง ชอบแต่กินฟรี วันหนึ่งมีข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จมายังหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านคนหนึ่งที่ปากร้ายที่สุดในหมู่บ้าน ชื่อสุชาติตั้งใจจะด่าพระพุทธเจ้าให้อับอาย พอพระพุทธเจ้าเดินมาพร้อมพระสงฆ์สุชาติก็ตะโกนเสียงดัง พวกพระเอาแต่กินฟรี ไม่เห็นทำประโยชน์อะไรให้หมู่บ้านเลย ทั้งที่แข็งแรงดี ทุกคนตกใจ บางคนลุ้นว่าพระพุทธเจ้าจะโกรธหรือไม่ บางคนกลัวว่าสุชาติจะถูกสาปแต่พระพุทธเจ้ากลับยิ้มอย่างสงบและตรัสเพียงประโยคเดียว ถ้าผู้ให้ไม่มีความสุขการให้ก็ไม่มีความหมาย ผู้ที่ไม่พร้อมจะให้ก็ไม่ต้องให้ สุชาติชะงักไม่เคยมีใครพูดกับเขาแบบนี้มาก่อน พระไม่เคยบังคับ